จ้าจ้าสวัสดีครับพบกับชินวาครับผมมีไดไอด้วยนะครับวันนี้นะครับกับช่อง Masterwa Channel กับรายการ Masterwa Archery ครับผมนะฮะก็เป็นรายการวาไรตี้เกี่ยวกับธนูล้วนๆเลยนะครับดี พยายามเก๊กหน้าให้เครียดดูเครื่องขรึมแล้วทำไม่ได้นะครับไม่ใช่ตัวตนนะผมเป็นคนหาตลกนะครับผมนะฮะก็วันนี้จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับธนูเนาะแต่ก่อนเข้ารายการนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับในการที่จะทำธนูวาไรตี้ต่างๆตรงนี้ครับด้วยนะครับหรือว่าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อติดตามรับชมข่าวสารข้อมูลที่จะอัปเดตรายการให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจของเราเนาะนะฮะเข้ารายการครับผมก็เป็นธนูนะครับผมมินิมอลนะครับผมวันนี้นะธนูหลังม้านะครับเคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่นั้นจะเป็นคันยาวนะครับก็ให้ดูนะครับผมนะฮะ ครับก็จะเป็นตรงนี้นะ อันนี้ก็จะมีความยาวอันนี้จะเป็นคันสั้นนะครับผมนะฮะมินิมอลนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็น30ปอนด์นะครับอันนี้ก็จะเป็น40 50ปอนด์45ปอนด์ขึ้นไปนะครับนะฮะ ครับ แต่ว่าน้ำหนักในการยิงการดีดลูกเนี่ยโอเคครับมือเก่ามือใหม่ใช้ได้หมดอันนี้ก็ผมทำมาทรงแบบนี้ก็เป็นสำหรับมือใหม่นะครับผมนะฮะก็จะมีตรงหัวแหลมด้วยกับว่าเป็นทรงหัวทู่นะครับผมก็เป็นตรงนี้ให้นะครับก็เป็นลิ้มเลิ้มอะไรต่างๆก็มีคุณภาพนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นมินิมอลนะครับผมก็เป็นคันสั้นก็ไม่ได้มินิมอลหรอกมันคือหลังม้าแหละครับหลังม้ามันต้องสั้นอยู่แล้วนะครับผมนะฮะก็จะเป็นคันนี้ให้นะครับผมเป็นคันเล็กๆนะครับน่ารักนะครับผมก็ มีสองสีเหมือนกันนะครับผมก็มีคันหนึ่งเนาะเอาลายให้ดู ครับนะครับผมนะฮะ นี่ครับผมนี่ก็เป็นมินิมอลเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะมา40ปอนด์กับ30ปอนด์นะครับมันจะประมาณนี้นะก็จะมีคัน ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่าเครื่องมันทำยาวมาเนาะให้ดูว่า เรามีลายแบบนี้นะครับผมอย่างนี้ให้นะครับนะฮะเป็นลายที่เป็นหนังงูนะครับจับแล้วสักๆนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะโคตรสากเลยพอดีเป็น 3D นะครับก็เป็นลายที่ต่างประเทศกำลังนิยมอยู่นะครับผมนะฮะ ก็ให้ดูนะครับผมนะฮะเดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปผมจะเป็นการยิงแบบมินิมอลนะครับผมโชว์แต่ละคันเลยนะฮะ ครับก็มาชมกันนะครับผมมินิมอลสไตล์น่ารักนะครับผมก็เป็นสไตล์ curve ที่เป็นเหมือนใบมีดนะครับผม นะฮะก็นี่ก็จะหาเดือดดาดได้ทั่วไปนะครับผมดาดดื่นอะไรเขาเรียกนะดาดดาดประมาณนั้นนะครับผม หาได้ตามตลาดทั่วไปนะครับผมก็อ่ะมาดูครับยาวเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เนาะ นะครับอยากให้สั้นอีกนะครับบอกผมนะผมจะตัดตรงนี้ให้เกรียนก็ได้นะครับผมนะฮะเพราะผมเป็น Mr. DIY นะครับผมก็เอาให้ดูนะครับ30 ปอนด์นะครับผมขึ้นสายให้ดูนะว่ามันเล็กน่ารักมินิมอลยังไงนะครับนะผู้ชายยิงได้ผู้หญิงยิงดีนะครับผมเด็กๆก็ยิงโอเคนะฮะ ก็ใส่ให้ดูเนาะ ปั๊บโอ้ใส่ง่ายนะฮะ แล้วก็ curve swing เยอะนะครับเพราะว่ามี curve 2 curve เนาะ นะก็มี curve จากไซย่าแล้วก็ curve จากไลเซอร์ตรงนี้ครับดูทรง ตื้อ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 อ่ะทรงครับสวยงามนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับเบา เบามากนะครับผมแต่เวลายิงไม่ได้เบานะยิงแรงนะเบานะครับผมน่ารักอ่ะอู้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
ความยาวเท่าไหร่
ความยาวนะครับผมลืมเลยลืมแล้ว นะฮะโมเดลเมาส์นะครับผม ก็มันจะมี curve ที่แหลมๆตรงนี้ผมวัด curve ไปเลยนะก็เมตร 23นะครับผม หรือเอาจริงๆก็ประมาณเมตร 15นะครับผมถ้าตรงสายเขาเลยนะฮะ เมตร 25หรือเมตร 20ประมาณเนี้ย เมตร 25หรอ ถึงเหรอ เมตร 23จากเมตร 15ทั้งสายเขาเมตร 15ครับแต่ว่าตรงนี้เนาะถ้าตัดออกอีกก็เหลือประมาณไม่ถึงเมตร 20อ่ะถ้าตัดออกตรงนี้นะครับผมแต่ว่าผมเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าผมชอบตะงอยเขานะ เพราะว่ามันใช้งานได้หลากหลายเนาะเพราะว่าตรงเนี้ย อะไรผมจะตัดออกแต่ว่าเอาไว้ สำหรับใส่สายมันจะลื่นลงไปนะเพื่อเป็นการใส่สายให้ไม่ยากมากนะครับผมเพราะว่ารุ่นพวกเนี้ยที่ผมตัดออกไปมันต้องแบบเกี่ยวข้างบนลงมาครับมันทำให้ใส่สายยากนิดนึงยุ่งยากสำหรับมือใหม่อันนี้ก็ทำให้มันง่ายขึ้นนะครับผมตะมุตะมิเลยนะครับนะฮะก็มาดูระยะห่างของสายตรงนี้เนาะ มาตรฐานครับผม18มาตรฐานนะครับผมเพราะว่ามันจะมีบางคันก็จะน้อยนะครับบางคันอาจจะมาสเปค16คุณสามารถล่นสายลงมาให้เหลือ18นิ้วได้นะครับผมนะฮะ ลองดูดึงให้ดูเลยนะครับผม อุ้ยน่ารัก ทรงสวยทรงสวยครับคนเราทรงเล็กมันจะสวยนิดนึง เห็นไหมฮะ นี่ ทรงสวย น้ำนะน้ำนี้ สวยไหมนะฮะ เวลาล่าเหยี่ยว นะครับผม ก็เป็นทรงที่แบบว่าเด็กๆใช้ได้นะครับ30 ปอนด์เองนะครับไม่ได้มี ความหนักอะไรมากนะครับในการดึงแต่ว่าก็หนักอยู่นะครับผมลูกให้แรงนะครับเด็กๆอาจจะมีปัญหานิดนึงเด็กอาจจะต้องแข็งแรงนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน30นะฮะเด็กประมาณสัก20เนี่ยกำลังดีนะครับ ดูสายครับยิงครับผม ฮะโอเคเลยนะครับเป็นคันน่ารักแล้วก็ตะมุตะมีมากๆนะครับผม ใส่ลูกนะครับผม ลองใส่ลูกดูนะ ว่าทรงเป็นยังไงนะครับผมนะ ปึ๊บอุ้ยสวยสวยเอายิง3นิ้วได้นะไม่จำเป็นต้องยิงด้านนี้ด้านเดียวนะครับผม โอเค ดึงตึงมือเหมือนกันนะไม่ใช่30 ปอนด์เบานะเนี่ยดึงตึงมือเหมือนกันนะครับนะฮะแล้วก็ ลิ้มนี่ก็สั่งมาอย่างดีนะครับผมนะฮะแมนลิ้มที่มีคุณภาพเป็น ตัวอีพ็อกซี่ที่มีความบริสุทธิ์สูงนะครับนะสิ่งเจือปนน้อยทำให้มีความยืดหยุ่นสูงนะครับสปริงนะครับก็มีความทนทานนะครับผมนะฮะการใช้งานด้วยนะครับนะฮะตัวนี้น่ารักตะมุตะมินะครับก็เหมาะกับคนฝึกหัดใหม่ๆนะครับหรือว่าเป็นมือเก่าก็ได้นะครับผมนะฮะ คันเล็กกระทัดรัดเนี่ยเวลาคุณจะไปวิ่งไปจะอะไรหรือว่า ยิงในแบบว่า Survivor หรือว่า Combat พวกนี้ครับเหมาะเลยนะครับ30 ปอนด์ก็ ไม่เบามากแล้วก็ไม่หนักมากนะครับผมกำลังพอดี นะครับนะฝึกก็ได้นะครับยิงจริงๆจังๆก็ได้นะครับผม นะฮะก็ ออกแบบมาให้อยู่นะ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมมีแต่คันใหญ่ๆนะครับผมยิงแต่ hardcore นะครับผมนะฮะเดี๋ยวขั้นต่อไปก็คือเป็นการขึ้นสายให้ดูนะครับแล้วก็เป็นการยิงธนูเป็นสาธิตเนาะครับเนี่ยติดตามช่วงต่อไปครับผม นะครับผมพบกับชินวาครับ Final Game เนาะช่วงสุดท้ายนะครับผมเป็นช่วงการยิงการน้าวสายนะครับผมนะฮะก็บอกก่อนว่าชุดนี้เป็นชุด prop นะครับผมเป็น costume ที่จัดมาให้นะครับเป็นทีมงานว่าให้จัดชุดนี้นะครับผมนะฮะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนชุดเยอะนะครับนะฮะก็เป็นชุดนี้นะครับไม่ได้โชว์พาวแต่ประการใดนะครับผมก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่การยิงธนูนะครับผมเป็นคันมินิมอลน่ารักครับผมตะมุตะมีนะครับมี2ลายนะสีแดงกับลายหนังงูหนังงูก็จะเป็นลายเกล็ดจะมีแบบขึ้นมานะครับไม่ได้เป็นแบบลายเรียบๆนะครับผมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลายเหมือน3มิตินะครับมันก็จะจับมามันจะมีบุ๋มด้วยนะครับผมนะฮะก็ เนียนดีนะครับผมเป็นงานตะมุตะมีน่ารักนะครับผม30 ปอนด์เนาะนะฮะก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าความแรงของเขาเนี่ยเป็นยังไงแล้วการยิงเป็นยังไงนะครับผมว่าเสถียรแค่ไหนนะครับผมนะฮะมาดูกันนะครับผม ลูกแรกนะครับผมเราก็จะยิงแบบ สไตล์ที่เรียกว่ามองโกนะครับผมนะฮะเอามายิงกันเลยนะครับผม ครับผมลูกแรกไปแล้วนะครับผมไปลูกที่2นะครับผมนะฮะเราก็มาต่อเนื่องกันเลยนะครับผม ปึ๊บ ครับผมติดตรงนั้นนะลูกที่3นะครับก็ยิงต่อเนื่องกันเลยนะครับ ลูกเกาะกลุ่มมันอย่างนี้เลยครับผมประมาณนี้เลยนะฮะยิงแล้วลูกแบบรู้สึกแบบ มันดีแล้วก็โอเคนะครับผมแต่จะยิงเฉียงนิดนึงนะฮะอาจจะเป็นเอาสไตล์เกาหลีนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ยืนแบบนี้นะเพราะว่ากล้องมันแพลนมาไม่ได้นะครับก็ยิงแบบนี้นะครับก็เป็นการไม่น่าเชื่อยิงแบบนี้นะครับผมมันก็ ทำให้แม่นแล้วก็เกาะกลุ่มกันนะครับเราไม่ต้องกลัวมันชนตูดกันด้วยนะครับผมนะก็ยิง โอเคเลยนะครับเป็นมินิมอลที่ยิงแล้วแบบ เนี่ยดูดิ ผมสามารถดึงได้มาสุดอะดึงได้เกือบสุดนะฮะอาจจะไม่ดึงไม่ค่อยสุดมากเพราะว่าก็กลัวอยู่เดี๋ยวต้องสั่งลูกที่ยาวสัก34 นิ้วนะครับผมมันจะได้ดึง ได้ยาวๆนะครับผมนะฮะก็เป็นธนูที่มี curve แบบนี้มันได้เปรียบก็คือมันสามารถดึงยาวได้แล้วเราสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่ม weight ของมันได้ในการดึงนะครับเพราะปกติจะมา26 28นะครับผม30นะครับ ก็จะเป็นปอนด์แต่เราดึงเกินไปอีกนะครับปอนด์มันก็จะเพิ่มแล้วเรามาดูว่า weight 1 นิ้วเนี่ยมันเพิ่มกี่ปอนด์2ปอนด์5ปอนด์อะไรเงี้ยครับก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับผมก็เป็นธนูมินิมอลที่ น่ารักตะมุตะมินะครับก็ยิงได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมนะฮะก็มีความที่ สวยอ่ะมัน นะครับป้อมทัดรัดนะครับผมนะก็สามารถพกพาได้นะครับผมนี่ เวอร์เลย นะครับผมสามารถพกพาได้นะครับ นะฮะเราก็ใส่เข้าไปได้นะครับหรือว่าใส่ซองของเขาเข้าไปนะครับผมก็ได้อยู่นะครับผมนะฮะก็ดับซมุไรมาหน่อยครับชุบนะครับผมนี่ นะครับผมสามารถพกพาได้ครับสะดวกสบายนะครับผมต้องพกดาบไปด้วย เป็นไง เป็น prop ที่แบบว่าดูดีนะครับผม
บ้านี่หว่า
ใช่ติดแล้วไม่ค่อยดีครับผม ก็ทำแบบว่าเคร่งขรึมเคร่งเครียดแล้วมันไม่ใช่ตัวตนของเราครับนะฮะชกปะ ชกโหเป็นไง เฮ้ย นะฮะเก็บดาบนะครับผมพอเราเก็บดาบปั๊บเอ้ย มาธนูมา มีลูกหน่อยจุ๊บโอ้โห หนุกหนานะเป็น prop ที่แบบ โอเคนะครับผมอันนี้เราสามารถที่จะ adapt ทำเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ เราสามารถยิงตามปกติเหมือนคนธรรมดาสามัญทั่วไปได้นะครับ นะเราก็สามารถยิงได้นะครับยิง3นิ้วก็ได้ยิงนิ้วเดียวก็ได้นะครับยิงพาดซ้ายพาดขวาได้หมดนะครับผมหรือคุณจะยิงแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะปกติแต่ก่อนมันก็ยิงแบบนี้เนาะเนี่ย3นิ้วก็ลงมานะครับเพราะว่ามันจะได้แบบ วางลูกได้เป็นเลสนะครับกึ่งๆนะครับเฉียงก็ได้นะครับผมหรือว่าจะล่าสัตว์ ผมก็ขึ้นไปนะครับไม่กระโดงมาเดี๋ยวสัตว์จะตื่นตัวแล้วก็ดึงนี้ผมก็สามารถที่จะยิงได้นะครับผมนะเป็นธนูที่น่ารักตะมุตะมีนะครับน่าเก็บน่าสะสมนะครับผม นะฮะน่ามีนะครับแล้วก็เป็นราคาที่ ประหยัดนะครับ คุณภาพดีนะครับผมแล้วก็เป็นราคาที่ประหยัดนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการแบบคันสั้นๆตะมุตะมินี้ก็ต้องบอกได้นะครับ จะมีประมาณแค่ 30 ปอนด์เนาะ แต่ว่าตัว 40 ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องเอาแบบอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะยังไงคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับผม นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามลูกกระดิ่งนะครับผมด้วยเพื่อไม่พลาดนะครับผมข่าวสารที่อัปเดตมาใหม่จากทางทีมงานของเรานะครับผมเดี๋ยวจะมีพ็อปอะไรต่างๆ แต่งให้นะครับผมตลกโปกฮาหรือเอาเคร่งเครียดเครียดนะครับผมหรือ อะไรต่างๆครับผมก็ได้นะครับผมนะฮะ ครับผมยังไงคลิปนี้นะครับผมก็ต้องฝากนะครับผมนะฮะติดตามหรือว่าขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับผมครับผมสวัสดีครับ
In other words, please be true. In other words, I love you. I love you.